กางเกงคูลอตงานญี่ปุ่นค่ะลูกรีวิวส่งฟรีนะใครหางานญี่ปุ่นแท้ๆนะคะมาทางนี้เลย สวยมากตัวนี้ลีนินนะคะกางเกงนะคะขาใหญ่งานญี่ปุ่นแท้ก็จะเป็นป้ายแท็กญี่ปุ่นแท้ๆอย่างนี้ นะคะงานญี่ปุ่นอย่างนี้นะ
ไม่มีแท็กหรอก
แบรนด์เพียบหนูบอกเลยกูนะคะแบรนด์กรูแบรนด์
นี่นะ
Uniqlo อยู่ในนี้หมดเลย เนี่ยสวยมากผ้าใหม่มาก
เออมันคนละป้ายกัน
ผ้าใหม่มากผ้าจับนี่คือลื่นมือเลยนะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
นี่นะแท็กเขา
ลีนินเยอะมากกางเกงกระโปรงงานคละไซส์งานญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้นะคะแท็กข้างในจะเป็นของญี่ปุ่นเลยนะคะงานคละไซส์นะ ขาใหญ่ๆนะคะกางเกงแบบนี้
สวยอ่ะ นี่
หลายคนเรียกกางเกงกระโปรงนะคะพี่ ตัวนี้ของญี่ปุ่นนะคะของญี่ปุ่นนะ
Uniqlo นะ Uniqlo
Uniqlo แบรนด์ Uniqlo แบรนด์กูเยอะมาก คละไซส์นะคะมีเล็กมีใหญ่นะ ขาบานๆ ลีนินเยอะด้วยลีนินเพียบเลย
Uniqlo
Uniqlo เยอะ นี่ก็ Uniqlo กางเกงกระโปรงกางเกงขาใหญ่กางเกงคูลอต นะคะตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะงานญี่ปุ่น ซื้อ2ลด500เหมือนเดิมนะคะ อามพูดไปอาม ฝึกไว้
พูดแล้วเหมือนที่ฟุกอ่ะแล้วกดไลค์ subscribe อะไรก็ว่าไปเนี่ย
มันสองตัวไม่อยู่ รีวิวได้
เออ
ลินินสวยมาก ลินินสวยมากลูกค้าค่ะ เนี่ยอันนี้คือของญี่ปุ่นเลย ผ้าลินินเขาสวยมาก
ผ้าลีนินเหมือนกัน ลีนินเยอะ
ลินินเพียบ
เนี่ยแก๊ป มีทั้งแก๊ปทั้ง Uniqlo นะ
เป็นป้ายญี่ปุ่นเลยนะคะใครรับลูกรีวิวแจ้งน้องหน่อยนะ
ดูเด็ก Uniqlo เยอะมาก
Uniqlo แบรนด์ Uniqlo แบรนด์กูเยอะมาก ยี่ห้อกูนะไม่ใช่ของกู
กูนะยี่ห้อกูไม่ใช่ยี่ห้อมึง
ยี่ห้อกู แบรนด์กู ตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นนะคะญี่ปุ่นจ๋าๆเลย
มี Uniqlo มีแก๊ป
ญี่ปุ่นคือป้ายแท็กข้างในเป็นของญี่ปุ่นนะคะลูกค้า สวยมากผ้าใหม่สะอาดด้วยงานดีๆเร็ว สวย เนี่ย Uniqlo แบรนด์กูอย่างเงี้ยเยอะมากลูกค้า ตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นนะคะ แบรนด์เยอะมากลินินเพียบ ติดแค่ว่ามันยับนะ นอกนั้นคือเลิศ
โอ้นะสวย
เนี่ย Uniqlo เต็มเลย Uniqlo เยอะมากลูกค้าค่ะ
Uniqlo Gap มีหมดนะ
แบรนด์ชั้นนำ ชั้นนำเธอนำ เนี่ยหาว่าคุย ก็คุย
อย่าหาว่าคุยนะคุยจริง
จริง
เออ
แก๊ปคูลอต
สวยน่ารักมากเลย
สวยด้วยค่ะดูดิน่ารักค่ะขาบานๆกระดุ้งกระดิ่ง
ผ้าดี นี้ถ้าเอาไปรีดหน่อยนะลูกค้าโอ้สวย ไม่ต้องซักนะรีดอย่างเดียวพอ เนี่ยสวยแล้วมันใหม่อยู่แล้ว
ผ้าสวยมาก น่ารักดูสิ Uniqlo เต็มเลย
ประมาณกี่ตัวครับพี่
โอ้เดี๋ยวหนูนับให้นะคะ ตัวนี้งานใหม่ของเพิ่งเข้าเลยนะลูกค้า
เดี๋ยวนับอีกทีนะเดี๋ยวเสร็จแล้ว
เดี๋ยวหนูนับให้นะ ของญี่ปุ่นจริงๆนะ ดูดิแท็กมายังแบบ กระสอบ100 โล10,000 กว่าค่ะ ตัวนี้กระสอบ45 กิโล 5,500 ค่ะ
ตกประมาณ100
ไม่ต้องไปลงทุน100 โลจ้ะ ลงทุน45 กิโลพอ
เนี่ยแก๊ป Uniqlo
ราคาเท่าไหร่ครับพี่เปิ้ล
ตัวนี้ 5,500 ค่ะ ซื้อ2ลด500 ถูกมากหนูบอกเลย
รีวิวส่งฟรีนะจ๊ะรีวิวฟรีจ้าลูกนี้ส่งฟรี
รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิม ลูก100 โล10,000 กว่าบาทนะคะ สำหรับงานญี่ปุ่นนะ งานญี่ปุ่นรู้กันอยู่แล้วว่า Uniqlo เยอะกรูเยอะอย่างเงี้ย เยอะมาก แบรนด์บึมมากหนูบอกเลย ญี่ปุ่นเขาแบรนด์เยอะอยู่แล้ว แล้วผ้าเขาดี เขาสะอาดลินินเยอะ เนี่ยน่ารัก
ผ้าลินินเยอะมากอ่ะ
ลินินเยอะจริงๆ
นี่ เนี่ยลินิน
ลินินสวย
ใหม่ๆแล้วผ้าเขาใหม่มากลูกค้าดูกระเป๋า
ผ้าคือจับแบบเงาเลยอ่ะ
เนี่ยดูดิ
เนี่ย Uniqlo นี่กูอ่ะเยอะมากลูกค้าแบรนด์
นั่นแหละกูเป็นแบรนด์กู
เนี่ยกู เหมือน Uniqlo เลยกูเยอะทั้งนั้นเลย
อ๋อ แต่ Uniqlo มีสองอันนี้มีคู่
ราคาติดเอาไปกี่เยน
นี่กูอีกอะ
กูเยอะกูกับ Uniqlo เยอะสำหรับงานญี่ปุ่นเป็นปกติอยู่แล้วนะคะนี่ลินินอีกแล้ว เอ๊ะเมื่อกี้ได้อะไรเขียวๆปะ สีได้อะไรวะเขียวๆเมื่อกี้
รวมส่งไหมคะ
ค่าส่งลูกรีวิวส่งฟรีอยู่แล้วค่ะใครโอนวันนี้ก็ส่งฟรีอ๋อนี่ละนึกว่าเป็นในนี่เป็นได้นะคะลูกค้า
Uniqlo หรือคะ Uniqlo
เห็นเขียวๆเมื่อกี้ สวยมาก
คุณพี่เขาบอกอยากอยากอยาก
อยากเนี่ยเอาไปเลย
อยากเอาเลยอยากก็มาจัดไป
เป็นยังไงบ้างอ่ะ
เนี่ยสวยมากดู
คิดถึงนะคิดถึง อยากโทรแต่เกรงใจ พี่ยาแอบดูอยู่ไหมเนี่ย อันนี้ญี่ปุ่นเลยพี่ก้อยเร็ว เนี่ยญี่ปุ่นจริงๆ งานสะอาดสะอาด เห็นไงวะ
พี่ยาคงมาไม่ถูกแล้วแหละร้านอยู่ตรงไหนจำได้หรือเปล่าประตูร้านอยู่ตรงไหนจำได้เปล่า
เนี่ย พี่ยาลืมไปแล้ว พี่ยาพี่ก้อยลืมน้องไปแล้ว
จำทางเข้าร้านไม่ได้แล้ว
เฮ้ยตัวนี้เหมือนของเราเลย
ผ้าใหม่มาก
พี่นาพี่ยามาแล้ว <laughs> คิดถึงอะน้องไม่กล้าโทรหาเลยน้องเกรงใจมาก ลืมทางแล้วพี่ตาบอก
เออประตูอยู่ตรงไหนรู้เปล่า ประตูร้านอยู่ไหน
จำทางไม่ได้แล้ว สวยมากลูกค้าค่ะ
เกงสวยมากใหม่ด้วย
ใหม่มากจริงๆใหม่จนไม่รู้จะพูดเป็นภาษาอะไรเลยอะ
ใหม่กริบกริบ
ภาษาไหหลำ
หวนหน่อยสิ
ไหหลำหำไหลอะ
เออ
ไหหลำได้ปะ
น่ะแบรนด์กรูเยอะจริงอ่ะ
แบรนด์กู Uniqlo เพียบอยู่แล้วนะคะ
สภาพเขาใหม่มาก
เยอะ ผ้าใหม่จริงๆนะเนี่ยกูอีกแล้ว
เออน่ารัก
แบรนด์กูของกู <laughs> แบรนด์ยี่ห้อกูนะคะไม่ใช่ของกูนะ น่ารักงานเขาสวยค่ะขาใหญ่ๆกระบอกใหญ่ๆ
เออ
เนี่ย ไงอ่ะ
น่ารักมากเลย
น่ารักเก็บไปใส่เอง
เอาใส่เองแล้วกันเอาไป
โอเค รหัสนี้ขอบคุณค่ะ